เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมนะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปลี่ยน feel นะครับ เราจะมา เล่นเกมใหม่นะครับผมนะ ก็ไม่ใหม่หรอก เกมมันหลายปีแล้วนะ อ่า แต่ผมเคยซื้อมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว แล้วก็เล่นมานิดๆหน่อยๆครับผมนะ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากกลับมาเล่นอีกครับ ก็คือเกม Cities Skylines นี่เองนะฮะ ซึ่งเป็นเกมประมาณแบบว่าเราเป็นนายกเทศมนตรีใช่ไหม แล้วเราก็บริหารจัดสรรสร้างมงสร้างเมืองวางแผนเมืองนะ แก้ปัญหารถติดนะครับ อะไรประมาณนี้ครับผมนะ ยังไงนะครับ ถ้าเกิดอย่าลืม ถ้าเกิดชอบเกมแนวนี้ หรืออยากดูเป็น เกมซีรีส์แนวสร้างเมืองนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่าครับผมนะ ไปครับ let's go อ่ะ เอาละครับผมนะ โดยพื้นที่ที่เราสามารถจัดสรรได้เนี่ย ตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งล็อกเท่านั้นนะครับผมนะ ซึ่งอนาคตสามารถขยายได้นะครับ เราอาจจะขยายไปด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังได้หมดเลยนะครับผมนะ ก็ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องตามเลเวลหรือว่าตามจำนวนประชากรนะ โอเค เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตปัดฝุ่นหน่อยนะครับผมนะ อ่า โดยแผนที่ผมจะวางไว้เนี่ย ผมว่าจะ อันนี้คือถนนเส้นหลักนะ ถนนเข้าเมืองของเรานะฮะ ผมว่าจะลากตัดตรงเข้ามาก่อนนะครับผมนะ แต่เดี๋ยวผมจะว่าจะสร้างชุมชนแถวๆบริเวณ โซนป่าไม้เนี่ยแหละกันนะครับนะ ประมาณโซนๆนี้ก่อน นะฮะ อืม โซนป่าไม้ผมยังดีกว่า ผมจะโยกไปสร้างชุมชนบริเวณด้านฝั่งซ้ายนะฮะ แต่เดี๋ยวป่าไม้เนี่ยอาจจะทำเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรเนี่ย พวกอุตสาหกรรมเกี่ยวกับป่าไม้แล้วกันนะ ให้เขาตัดมงตัดไม้แถวๆนั้นเอา อ่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่ม วางลุยวางถนนก่อนเลยดีกว่านะฮะ ค่าก่อสร้างพันหก เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ เจ็ดแสนหนึ่ง มันเยอะหรือมันน้อยเนี่ย อ่า โอเค ผมก็เคยแบบมีลงมอดลงมอดถนนโค้งถนนโค้งแก้ปัญหาอะไรอย่างนี้ไฟแดงได้เหมือนกันนะ ผมเคยลงไว้ แต่ผมต้องมารื้อหน่อย ผมใช้ไม่ค่อยเป็นอยู่แล้ว นะ เดี๋ยวต้องค่อยค่อยมาลองหัดใช้ดูนะฮะ แต่แรกๆผมว่ายังไม่ต้อง เรื่องจราจรยังไม่ติดมากเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวค่อยไปค่อยแก้ปัญหาแก้ปัญหาที่หลัง ตอนนี้เอาถนนเข้าเมืองก่อนนะ โอเค เราจะทำโซนนี้นะ อ่า ทางเข้ามันจะแบบว่า อื้อหือ ลึกๆหน่อย แต่เราจะจัดโซนตามแนว แนวเขียวๆนี้เลยกันนะ อ่า อ่า ทีนี้ก็เริ่ม ชาวบ้านเขาเริ่มมาสร้างบ้านกันแล้วเฮ้ย อืม สร้างกันเร็วนะ โอ้โห ลากลันไป โครงใหญ่เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวมันสร้างบ้านเป็นหลังเนาะ ตอนแรกนึกว่าสร้างตึกซะอีกแหม่ ใจเย็นๆ เริ่มอยู่กันละ ตอนนี้มีกี่หลังเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามสิบสอง ทั้งหมดแถบนี้มันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ สิบแปด ยี่สิบสี่หลังได้เนาะ อยู่เป็นชุมชนขนาดย่อมก่อนเนาะ ถนนญาติลาดยางมะตอยอย่างดีนะ อืม เราทำถนนตัดครอบเลยดีไหมเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราทำถนน อุ้ย อย่างนี้ชนบ้านเขาดิ ไม่ดีไม่ดี อ่า เดี๋ยวผมว่าผมทำโซนร้านค้าเขาสักหน่อยดีกว่า โซนร้านค้าหน่อยเนาะ มาไหนดี ร้านค้าไหม ร้านค้าหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ อ่ะ มีแยกหน่อยปุ๊บ ผมทำโซน อ่า โซนการค้านิดนึงนะ ปุ๊บ อ๋อ นี่นี่ไฟฟ้ากับน้ำ เดี๋ยวผมต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้ากับน้ำให้พวกเขาก่อนเนาะ อ่า เรื่องไฟฟ้าน้ำ อ่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ขาดน้ำกับขาดไฟฟ้าใช่ไหม ผมว่าเดี๋ยวผมจะมาสร้างโรงงานไฟฟ้านะครับผมนะ ที่ผมไปนั่งคิดดูว่า เอ๊ะ เราจะสร้างแบบไหนดี ผมว่าเอาเป็นแบบนี้ก่อน โรงงานไฟ อะไร โรงงานไฟฟ้าพลังงานถ่านหินนะ มันเสียค่าบำรุงรักษา ห้าร้อยหกสิบ บาท ห้าร้อยหกสิบ เหรียญนะ ต่อสัปดาห์นะ ใช้ค่าสร้าง หมื่นเก้าพัน ตอนแรกผมจะไปสร้างแถวๆนี้ แต่แถวๆนี้เป็นบริเวณน้ำ เดี๋ยวผมจัดสรรไว้ก่อนดีกว่า ให้มันแถวๆกึ่งกลางแถวๆนี้ไว้ แถวๆนี้แล้วกันนะ เผื่อแบบขยายไปด้านนู้นได้อะไรเงี้ย จะได้ใช้ได้ด้วยกันได้นะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นผมสร้างตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีถนนตัดผ่านนะ งั้นเดี๋ยวผมสร้างถนนมาก่อนดีกว่า นะ ผมลากตรงนี้มาเลยดีกว่า ลากเส้นเมนมาก่อน ลากเส้นเมนปุ๊บ อืม อ่า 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 ได้ ได้แค่นี้ใช่ไหม โอเค มันได้แค่ไล่ขอบแค่นี้ โอเค อันนี้ก็ได้ครับผมนะ ปึ๊บ อ่า ทำไมผมถึงมาสร้างไกล เพราะว่า เพราะว่ามันมีเรื่องของเสียง เอ่อ การรบกวนนะ ถ้าเกิดเราไปสร้างเห็นไหม วงแดงๆ ถ้าเกิดเราไปสร้างใกล้หมู่บ้านเนี่ย ชาวบงชาวบ้านนี่เดือดร้อนแน่ นะ เราเลยต้องมาโซนแถวๆนี้แล้วกันนะ โบะเข้าให้นะฮะ อ่ะ โอเค ทีนี้ นี้เราก็ต้องลากสายไฟไปด้วย สายไฟอยู่ไหน สายไฟตรงนี้นะครับ ผมต้องเอาไปเชื่อมกับต่อกับหมู่บ้านแล้วกันนะ ผมสามารถเข้าช่องไหนได้บ้าง ลากมาก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็คอนเนคกันแล้ว นี้จะมีเรื่องของน้ำนะ ถ้าเป็นน้ำเนี่ย เราต้องไป เราต้องไปแหล่งน้ำนะ นะ อันนี้สูบ สูบน้ำเสีย อ่ะ เดี๋ยวหาน้ำดีก่อน เหมือนจะถ้าผมจะไม่ผิดมันต้องสร้างคู่กันหรือเปล่า น้ำดีน้ำเสีย อ่ะ น้ำดีเรา เดี๋ยวผมจะวางแนวท่อตรงถนนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอวางแนวท่อไปก่อน ตรงๆไปเลย ตรงไหมเนี่ย อ่า วางแนวท่อปุ๊บ ตรงไหม อ่า ตรงไม่ตรงรู้แต่คอนเน็กกันแล้ว อืม แต่เหมือนจะต้อง สถานีปั๊มน้ำจะต้องมีพลังงานอยู่ด้วยเนอะ ซึ่งเราจะลากสายเสาไฟมาดีไหม เดี๋ยวผมให้พลังงานส่วนตัวเขาเลย กังหัน อ่า จะได้ไม่ต้องลากสายไฟให้มันแบบว่า ลด เอ่อ ให้มันความสวยมันลดลงไป อ่า สร้างติดกันไปเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองปล่อยเวลารันไปสิ โอเค ทีนี้ชาวบ้านเป็นไงเริ่มดูดีขึ้นไหม โอเค เริ่ม เริ่มมาอยู่แล้วนะครับผมนะ เอ๊ะ บ้านนี้สวยด้วย นะ สองชั้นบ้านใหญ่แม่ นะครับ โอเค ร้านค้าเป็นไงบ้าง ร้านค้าเราสร้างฝั่งไหนนะ อ๋อ นี่นี่กำลังขึ้น กำลังขึ้น นะฮะ อ๋อ กด stop ไว้อยู่นี่เอง อืม ร้านมินิมาร์ทเหรอ ป๊อปโซดา ร้านขายน้ำนะ อืม โอเค เริ่ม เริ่มขึ้นโครงกันบ้างแล้วครับผมนะ ตรงนี้เป็นลานโล่งๆแล้ว ตอนนี้ก็เริ่ม ขึ้น ขึ้นนั่งร้านละ นะ ดูสิจะเป็นร้านอะไร อืม โอเค โอ้ย โอ้ย ขึ้นเร็วมาก แซลลี่ อันนี้อะไรวะ ร้านอะไรอะ แซลลี่ อ๋อ ยากิโซบะนะ โอ้โห ร้านขายยากิโซบะ แหม แหลมจริงๆเลย มียากิโซบะกินใกล้บ้านละ ไปดูบ้านตรงนี้ก่อน ขึ้นอะไรตรงนี้ เพนนี่ อาหารสัตว์เหรอ หรืออาหารคน <laughs> เขาขายอะไรไม่รู้นะ อยากจะซูมเข้าไปดูได้จริงๆเลย อ่า โอเค เรามีอันนี้ ซูมไปสิ ผมมองไม่เห็นนะ ซูมยังไง ซูมได้อีกไหม ชิป มองไม่เห็นนะ ชิปพายเลย น่าเกี่ยวกับร้านอาหารปะ มีโต๊ะ โต๊ะข้างหน้าด้วยเนาะ โอเค ก็คงเป็นร้านอาหารละ มีที่จอดคนรถ มีที่จอดรถคนพิการด้วย อ่า เดี๋ยวดูแล คนในชุมชนเราดีเหลือเกินนะ โอเค เป็นไงบ้างตอนนี้ โอ้ แถวบ้านเราต้องการโซนอุตสาหกรรมแล้ว เรื่องของงานนะ แต่น้ำ โอ้ ผมลืมต่อน้ำ <laughs> แป๊บหนึ่ง เอ้ย ลืมต่อน้ำนะ โอเค ผมลากตามแนวถนนมาแล้วกัน อืม โอเค งานท่อประปาผมวางแนว แนวตามแนวถนนไป โอเค ขณะนี้คุณสามารถสร้างคลอง โอเค เดี๋ยวลองปกติก่อน นะ เดี๋ยวของค่อยว่า โอเค เรามี ตอนนี้เราต้องการแหล่งงานนะ แหล่งงานนะครับ เดี๋ยวผมขอนึกก่อน อุ้ย ท่อน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องแก้ปัญหาเรื่องท่อน้ำ ท่อน้ำเสียด้วย ท่อน้ำเสียนะฮะ สถานีสูบน้ำเสียทิ้ง ปึ๊บ โอเค เอ่อ ในการวางท่อน้ำเสียเนี่ย ผมไม่เห็น มันต้อง มันจริงๆมันจะเห็นแบบแนว แนวการไหลเวียนของน้ำนะ ซึ่งตรงนี้ผมมองไม่เห็นฮะ ปิดไว้หรือว่ายังไงเนี่ย ปกติจะมีทิศทางของน้ำนะ งั้นผมไปไว้ที่ขอบแมปก่อนละกัน เพราะว่าต้องให้ห่างกับสถานีสูบน้ำดี เพราะเราต้องสูบ ถ้าเกิดแบบว่าไปวางใกล้ๆกันเนี่ย เดี๋ยวมันเอาน้ำเสียมาให้เรา มัน มัน มันจะมาเปิดท่อน้ำดีนะ โอเค งั้นผมวางไว้แถวๆขอบแมปก่อนละกัน ขอบของเราเนี่ย อ่ะ ผมวางเชื่อมกันเลย โป๊ะ โอเค อ่ะ ไปดูกัน เอาละครับ ตอนนี้เมืองเราก็มีคนมาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนแล้วนะ ระดับประชากร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้ว ตกไปหนึ่งนะฮะ คือตอนนี้เมืองเราต้องการย่านโซนอุตสาหกรรมนะครับผมนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต้องเริ่มไปสร้างโซนอุตสาหกรรมให้ชาวเมืองกันสักหน่อยนะครับ เขาจะได้มีงานทำกัน โซนอุตสาหกรรม โอ้ย แนวยาวเลยเหรอ เดี๋ยวผมงั้นผมขอจัดสรรพื้นที่แป๊บหนึ่งนะฮะ เป็นเลยนะผมว่าเวลาคนจะเดินทาง เดินทางมาทำงานก็ไกลเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยหาวิธีทำถนนตัดเชื่อมตรงนี้แล้วกันนะ จะได้ใกล้ๆดี นะ แต่ตอนนี้เดินทางไกลไปก่อนนะ โอเค เริ่มขึ้นแล้วครับ พวกสถาน อ่า โซนอุตสาหกรรมนะฮะ เริ่มขึ้นกันแล้ว อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวผมลืม ผมลืมวางท่อน้ำให้เขานะฮะ ท่อประปา ตัดลงมาก่อนแล้วกัน ผมวางตามแนวหลักไปก่อน โอเค อย่างนี้ถือว่าครอบคลุมหมดนะ อ่า โอเค วางเผื่ออนาคตไปเลย โอ้ อ่ะ ไปถึงถนนเส้นนี้ป่ะ สวย โอเค เริ่มรันต่อฮะ อ่า ทีนี้ก็เริ่มอุตสาหกรรมเริ่มงอกมาแล้ว นี่คือโรงงานอะไรเนี่ย Ready to Beer เขาทำอะไรอ่ะ เปิดทำการแล้ว เขาต้องการพนักงาน สิบหก คนนะ ไม่ต้องมีการศึกษาก็ได้นะฮะ อ่า มีการศึกษาเนี่ย ศูนย์ทับสิบหก นะ ตำแหน่งว่างงาน โอเค จะได้คอย support กับ ประชาชนในหมู่บ้านเรานะฮะ ที่เขาจะมาทำงานกันที่นี่ได้นะฮะ นี่โรงไฟฟ้านะ อยู่ใกล้กันเลย งานเริ่มมีรถสิบล้อมาละ อ่า โอเค ต้องการแบบแรงงานนะครับ แรงงาน ดีมาก ดีมากนะฮะ อ่า โอเค อ่ะ โอเค ระหว่างนี้ผมรอ ขอลองติดตามรถสักหนึ่งคันสิ ว่าเขาจะไปไหน เราเล็งคันไหนดี คันแถวโรงงานดีกว่า มีไหม เอ๊ะ คันสีเหลืองนี้ด้วยกัน สามารถติดตาม โอ้ อ่า รถขายฮอทดอก เข้าไปร้านไหนเอ่ย นะฮะ ออกมาร้านเนี่ย ร้านที่เราไม่รู้ว่าขายอะไร เขาขายฮอทดอกเหรอ เขากำลังกลับโรงงานนะครับ โรงงานเขาอยู่ไหน อ่า อ่า ไม่รู้โรงงานอยู่ที่เมืองเราปะเนี่ย หรือว่าจะอยู่นอกเมือง อ่า ถ้าเกิด เขาออกนอกเมืองไปเนี่ย เลี้ยวขวาก็คือไป ไปที่อื่น เลี้ยวซ้ายก็คือกลับโรงงานที่เราสร้างไว้ให้ ตายเปล่า อ่า เข้าไปนู่น โอเค เราปล่อยเข้าไปก็ได้ครับผมนะ อ่า โอเค เดี๋ยวนะ โจร โจร โอ้ โอเค โอเค เรื่องโจรเริ่มมาแล้วนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปเราไปค่อยไปแก้ปัญหาโจรใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ ถ้าเกิด อย่าลืม ถ้าเกิดชอบคลิปก็ยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ผมจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมอยากดูคลิปประมาณนี้หรือเปล่านะ ผมจะได้ทำเป็นซีรีส์สร้างมงสร้างเมืองกัน นะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีหัวทางด้านนี้ แต่ก็อยากจะ ลองเล่นดูนะ อ่า แต่ผมว่ามันเกมมันน่าสนุกนะ น่าสนุกมาก นะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยก็เยี่ยมไปเลยนะครับผมนะ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไป เดี๋ยวเจอกันโจรนะ เดี๋ยวเจอกันแป๊บนึง